ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความระลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระวชิรวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรทุกรูป และขอเจริญพร คณะศรัทธาญาติโยม นะที่มาร่วมทำบุญณวัดศรีรัตนธรรมารามทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะมาแสดงธรรมปฏิสันถาร ฉลองศรัทธาญาติโยม วันนี้ปรารภหัวข้อว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมนั้น คือการกระทำ เป็นคำกลางๆยังไม่ได้จำแนกจำเพาะเจาะจงว่าเป็นสิ่งใด ไม่ได้จำแนกว่านี่ดีนี่ไม่ดี กรรมถ้าเป็นฝ่ายดีเขาเรียกว่ากุศลกรรม กุศลกรรมนี้ นะคือสิ่งที่ทำแล้ว ไม่เดือดเนื้อร้อนใจตนเอง และบุคคลอื่น นี่ก็เรียกว่ากรรมดี การกระทำใด ที่ทำแล้ว ไม่เดือดเนื้อร้อนใจตนเอง ไม่เดือดเนื้อร้อนใจคนอื่น ทำทั้งทางกายทางวาจา หรือทางใจ นี่แหละเขาเรียกว่ากรรมดี หรือเรียกว่ากุศลกรรม ประการที่สองก็คือกรรมชั่ว หรือก็เรียกว่ากรรมไม่ดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอกุศลกรรม สิ่งไหนก็ตามทำแล้ว เดือดเนื้อร้อนใจตนเองเดือดเนื้อร้อนใจคนอื่น นี่แหละเขาเรียกว่ากรรมไม่ดี ทำทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี กรรมนี้แหละที่พระพุทธเจ้า ท่านให้เชื่อ ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เราได้กระทำสิ่งไหนไว้ นั่นคือผลของมัน กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครหนีพ้นกรรมได้เลย แม้แต่พระพุทธเจ้า แม้แต่อัครสาวกต่างๆ หรือแม้แต่พระอรหันต์ท่านก็หนีไม่พ้นกรรม ก็คือการกระทำที่ท่านได้ทำที่ท่านได้สร้างไว้ ก็จะเป็นผลเป็นวิบาก จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน ท่านจึงบอกว่า กัมมัสสโกหิกัมมะทายาโดกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะดายาโดภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าได้ผลของกรรมนั้นๆสืบไป จะดีก็ตามจะชั่วก็ตาม ฉะนั้น ในชีวิตประจำวันเหล่านี้ นี่แหละผลของวิบากกรรมที่เราทำที่เราสร้าง พระพุทธเจ้าท่านว่า สิ่งที่เราพบเราเจอในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมาพบมาเจอ แต่เป็นการที่เราเคยได้ทำกรรม ได้ทำสิ่งนั้นไว้แล้วในอดีตชาติ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า คนเราหรือเราจะพบเจอสิ่งไหนนั้น มีอยู่สองอย่าง หนึ่งบุพเพสันนิวาส คือทำกรรมร่วมกันมา จะได้มาพบมาเจอมาเห็นมาพบมาสัมผัส นี่ก็เรียกว่าบุพเพสันนิวาส สองพึ่งทำกรรมร่วมกันมาในชาติปัจจุบัน ประการแรกนี่เป็นสิ่งที่จะพบเจอมากที่สุด ส่วนประการที่สองนี่หาได้ยาก เพราะฉะนั้น เราได้พบได้เจอใครก็ตามหรือ ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็เกิดจากกรรมที่เราทำที่เราสร้างในอดีตชาติทั้งนั้นเลยมันมาให้ผล บางคนเกิดมาแล้วเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ บางคนเกิดมาร่ำรวยบางคนเกิดมายากจน บางคนเกิดมามีรูปร่างหน้าตาดีมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส บางคนเกิดมาแล้วมีสติปัญญาดี บางคนมีสติปัญญาน้อยถามว่า เป็นเพราะอะไร ท่านบอกว่านี่แหละผลของกรรม กรรมก็คือการกระทำที่เราทำที่เราสร้าง ในอดีตชาติที่เราทำมา มันมาให้ผล ถามว่าทำกรรมแบบไหน นะการที่มาทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา สามอย่างนี้เราอย่าคิดว่าไม่มีผลนะ บางคนคิดว่าทำไปแล้วนะไม่มีผลอะไรเลย แต่จริงๆแล้วนี่แหละคือผลของมัน เสบียงบุญที่เรากำลังทำในปัจจุบันนี้ นี่แหละคือผลที่จะเกิดในอนาคตการ อันข้างหน้า อาจจะใกล้หรือไกลก็ตาม เช่น ให้ทาน ทานก็คือการให้การเสียสละ ยิ่งสละไปแล้วไม่หวังผลตอบแทน อานิสงส์ก็จะมาก ท่านบอกว่าใครก็ตามให้ทานเป็นนิจ ให้ทานเป็นอาจิน สละความตนีทีเหนียวออกจากจิตจากใจจากกายได้แล้ว ผลที่ตามมาก็คือในอนาคต ทั้งข้างหน้าอันใกล้หรืออันไกล จะได้พบเจอจะได้สิ่งที่ปรารถนา อาจจะเป็นอามิสก็ได้ อาจจะเป็นข้าวของสิ่งของเงินทองต่างๆนี่อานิสงส์ของทาน แต่ใครก็ตามได้ปฏิบัติศีล รักษาศีลห้าอย่างน้อยๆศีลห้านี่เป็นพื้นฐานเป็นบาทฐาน ของทุกศีลเลยศีลห้าข้อ ตั้งแต่ห้ามลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม นะห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้ามพูดปดงดเท็จหรือดื่มสุราเมลัย ท่านม้วนศีลบอกอยู่แล้วว่า อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติงยันติ ได้ไปสู่สุคติคือสถานเป็นสุขก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปดามีโภคทรัพย์มากก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ได้ไปพระนิพพานก็เพราะศีล ท่านบอกว่าคนเรานี้ จะไปสวรรค์หรือจะไปนรก ไม่มีใครพาเราไป ตัวเรานี่แหละเดินไปเอง ลงไปเองขึ้นไปเอง ถามว่าลงไปยังไงขึ้นไปยังไง ถ้าใครก็ตามรักษาศีลห้าเป็นนิจเหมือนนำตัวเองไปประดิษฐานบนสวรรค์โดยไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าท่านใด ทำผิดศีลห้าเป็นนิจเหมือนนำตัวเองไปประดิษฐานในนรกโดยไม่ต้องสงสัยท่านว่าอย่างนั้น นี่ก็เรียกว่าศีล ก็บอกว่าถ้าใครก็ตามรักษาศีลเป็นนิจเป็นประจำ เกิดในชาติหน้าฉันใด จะมีผิวพรรณรูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะผ่องใส มีรูปร่างหน้าตาดี หรือแม้แต่อย่างน้อยเกิดมามีอวัยวะครบ32ประการ นี่เขาเรียกว่าอานิสงส์ของศีล ประการสุดท้ายเขาเรียกว่าภาวนา ภาวนาก็คือทำสมาธินี่แหละ เมื่อหลวงพ่อวิริยังท่าน เทศนาสอนท่านกำลังพร่ำสอนพวกเราท่านทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาให้ทำสมาธิ เหมือนท่านว่าแค่ภาวนาพุทโธเฉยๆก็ได้บุญแล้ว นะ การภาวนา นี่แหละอานิสงส์มันเป็นอย่างนี้ ใครก็ตามที่ภาวนาเป็นนิจ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมมีสติปัญญาดี เป็นคนเฉลียวฉลาด พวกเราท่านทั้งหลาย ลองพินิจพิจารณาดูซิว่าปัจจุบันนี้เราขาดตกบกพร่องสิ่งไหน ถ้าขาดตกบกพร่องสิ่งไหนรีบดำเนินการรีบทำตั้งแต่ชาติปัจจุบัน ในอดีตชาติเราไม่รู้หรอกว่าเราทำกรรมสิ่งไหนไว้เราไม่รู้ จะดีก็ตามไม่ดีก็ตามเราไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้นี่แหละคือสิ่งที่เราเป็นตัวกำหนดได้ บางคนไปพะวงแต่อดีตบางคนไปพะวงในนู้นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จริงๆแล้วปัจจุบันของเรานี่สำคัญที่สุดกำหนดเลยทำกรรมไว้เลย เรารู้ว่าสิ่งไหนมันเป็นสิ่งดีเราก็ทำ อันไหนมันไม่ดีเราก็ละเสีย นะท่านถึงบอกว่าทำดีละชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นะเป็นก็เรียกว่าหัวข้อหลักธรรมที่เป็นหัวใจหลักของธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ สั่งสอนพวกเรามา ละความชั่ว นะทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง เพราะฉะนั้น พวกเรามาวัดศรีรัตนธรรมารามอย่างน้อยๆจิตใจอันเป็นกุศล ที่เราได้กระทำก็เรียกว่าใจมันมีความดีอยู่ในตัว เรามาให้ทานเรามารักษาศีล หรือแม้แต่ภาวนา การนั่งฟังพระธรรมเทศนานี่ก็เป็นการภาวนาอย่างหนึ่ง เป็นการตั้งจิตตั้งใจในการฟัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา นะปัญญาเนี่ย นะพระพุทธเจ้าถ้าว่ามีอยู่สามอย่างเนี่ย หนึ่งสุตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟัง แสดงว่าเราจะเกิดปัญญาได้หนึ่งต้องฟังเสียก่อน ต่อมาจินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิดตาม นะฟังไปแล้วต้องคิดตามไปด้วยพิจารณาไปด้วย สุดท้ายภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากกับการภาวนา สามอย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนา นะเขาเรียกว่าปัญญา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำเราได้มาวัดศรีรัตนธรรมารามสามอย่าง ที่เราได้ทำให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดีนี่แหละเขาเรียกว่ากรรมดี อย่างน้อยๆทำแล้วให้ใจมันบริสุทธิ์ให้ใจมันมีความสุขมีความแช่มชื่นเบิกบานที่ได้ทำ เวลาทำกรรมดีเราอย่าไปคิดเล็กคิดน้อย ส่วนมากคนชอบคิดเล็กคิดน้อยในการทำ เวลามันทำไปแล้วมันก็เลยได้แบบเล็กๆน้อยๆเพราะใจของเรานี่มันคิดเล็กคิดน้อย ฉะนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งไหนที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรปล่อยใจให้มันได้ทำไป เหมือนให้ทานเราให้ไปแล้วก็ให้ไปเลย นะเราอย่าไปคิดว่าเอ๊ะเราจะได้บุญไหม เราทำไปแล้วจะเกิดประโยชน์สิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมไม่ต้องคิด ความคิดนั่นแหละจะเป็นอุปสรรคที่ จะทำให้เราได้มากหรือน้อยมาอยู่ที่ความคิดของเรา ฉะนั้นปล่อยใจให้มันตามสบายแล้วทำด้วยความเต็มอกเต็มใจ นั่นแหละมันจะได้มาก นะนี่เขาเรียกว่าการกระทำที่ทำให้เกิดบุญมาก ฉะนั้น พวกท่านทั้งหลายที่มาอยู่วัดศรีรัตนธรรมารามหรือได้ยินได้ฟังพระธรรมเทศนา นะถ้าน้อมจิตน้อมใจในการประพฤติปฏิบัตินี่เป็นกรรมดี อันไหนที่มันเป็นกรรมชั่วเราก็อย่าไปทำละมันเสีย อย่าไปยุ่งเลยความชั่วเนี่ย นะเราอาจจะเห็นว่าทำไปแล้วมันอาจจะไม่ให้ผล แต่จริงๆแล้วมันให้ผลนะ มันอาจจะมาซ้ำเติมในวันที่เราลำบากก็ได้ นะเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวถ่วง ในการทำ สิ่งต่างๆของเราด้วยฉะนั้น กรรมชั่วอย่าไปทำเลยท่านถึงว่า เพราะฉะนั้นกรรมก็คือการกระทำ จะดีก็ตามจะชั่วก็ตามเมื่อทำไปแล้วย่อมมีผล มีวิบากกรรม กรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นปลูกข้าวสุดท้ายก็ได้กินข้าว ฉะนั้นทำดีก็ต้องย่อมได้ดี ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วฉันใดก็ฉันนั้น ฉะนั้น ก็ให้พวกเราทั้งหลายได้พินิจพิจารณา นะคำสอนไหนที่เป็นสิ่งที่ฟังแล้วสมควรนำไปประพฤติปฏิบัติเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่เพื่อใครหรอกเพื่อตัวเราเอง ให้ตัวเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปเก็บสะสมบุญบารมี การกระทำที่เราทำการกระทำที่เราสร้างมันจะตามติดเนื้อติดตัวเราไป แม้อยู่ในชาตินี้หรือละจากโลกนี้ไปแล้ว กรรมทั้งดีทั้งชั่วก็ตามเราไปทุกหนทุกแห่ง ตราบเท่าเข้าถึงพระนิพพาน ฉะนั้นก็ขอให้พินิจพิจารณาตามสมควร ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ขอคำว่าไม่มี จงอย่าบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านเทอญ
สา
สาธ
ธุุ
สา
สา
ธ
ธุุ
สา
สา
ธุ
ธุ
อ
อนุโมทาม
นุโมทามิิ ค่ะในลำดับต่อ